วันนี้วันแรงงานแห่งชาติครับเราก็ให้กำลังใจผู้ไร้แรงงานทุกๆปีก็จะมีการเคลื่อนไหวของผู้ใช้แรงงานครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ออกมาเรียกร้องเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการของผู้ใช้แรงงานหน่อยบรรยากาศก็มาตั้งแต่ตอนเช้าครับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆปีเลยแรงงานไทยกว่าห้าร้อยคนในนามของ ในนามของเครือข่ายสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์แล้วก็สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานลงถนนก็ไปเดินขบวนเรียกร้องทั้งสิทธิแล้วก็สวัสดิการในการทำงานตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาจนถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับ สิ่งที่ผู้ใช้แรงงานเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องก็คือวาระเร่งด่วนก็คือต้องการรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือแรงงานทุกๆคนโดยเฉพาะเรื่องของค่าแรงครับแล้วก็ขอให้มีการยกเลิกพรบบ่อนการพนันและคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex ที่ขัดต่อยุทธศาสตร์และก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้รัฐบาลหยุดการแปรรูปรัฐวิสาหกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการคอร์รัปชันแล้วก็เร่งให้มีการปรับปรุงค่าจ้างแล้วก็ตรวจสอบกลุ่มทุนสีเทาที่จะเข้ามาทำงานรวมไปถึงนอมินีในประเทศครับ
ในขณะที่คนงานก็ ลำบากมากในขณะนี้นะครับเลิกจ้างกันเยอะในขณะนี้เพราะว่าเรื่องของ เศรษฐกิจด้วยแล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีก็มาทดแทนกำลังแรงคนด้วยก็ตกงานกันเยอะพอกลับบ้านไปก็ที่ดินทำกินทั้งหลายก็ถูกยึดกลุ่มด้วยกลุ่มทุนเกือบทั้งหมดคือในวันนี้สถานการณ์ของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าเป็นน้องผู้ใช้แรงงานคนส่วนใหญ่ของสังคมเนี่ยอยู่ลำบากมากในขณะนี้ดังนั้นสิ่งที่เราเสนอต่อรัฐบาลก็เพียงเพื่อให้รัฐบาลได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยึดโยงอยู่กับผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
อ่ะในวันแรงงานก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับประเด็นแรงงานเพราะว่า
ค่ะ
มีผู้หญิงที่ใช้แรงงานคนหนึ่งออกมาโพสต์บอกว่าทำงานอยู่ออฟฟิศแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทครับช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเธอกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้รับค่า โอ ที ค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วบริษัทนี้พยายามที่จะไม่จ่ายค่า โอ ที บีบให้ทุกคนลาออกเธอบอกว่าทำมาสี่ปีรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
บริษัทบอกว่าให้ช่วยให้ช่วยบริษัทให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน แต่มันมันถึงขั้นสี่เดือนแล้ว แล้วถึงขั้นไม่ได้แม้แต่ฐานเงินเดือนแล้วมันจะให้ช่วยยังไง พนักงานไม่ได้แบบ รวยอ่ะ มันไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิต ค่ากินค่าใช้ค่าเดินทางไปทำงานอย่างเงี้ย มัน ทุกคนมันมีค่าใช้จ่ายหมดเลยอะแต่ว่าเขามาบอกว่าเออพนักงานไม่ช่วยเหลือบริษัท ไม่นึกถึงตอนที่บริษัทเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ย
อ่า
อะ ค่ะ
อ้าวน่าเห็นใจนะเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ